อ่ะบีบได้เลยครับ
ครับก็ในส่วนของการการก่อสร้างทดแทนฝายเดิมที่ชำรุดซึ่งเป็นฝายยางนะครับฝายยางเนี่ยสร้างมาประมาณ ประมาณปีห้าสี่ ก็ใช้กันมาต่อเนื่องนะครับถึงปีประมาณหกหนึ่งก็เกิดการชำรุดดังนั้นกรมชลประทานโดยสำนักสามเนี่ยได้ดำเนินการออกแบบ ครับแล้วก็ปรับปรุง โดยใช้เป็นฝายพับได้นะครับ ขณะนี้ดำเนินการก่อสร้างไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
กักเก็บน้ำได้เท่าไหร่ฮะ
ปริมาณที่เพิ่มขึ้น จากเดิมจากของยาง
ประมาณห้าจุดเจ็ด ล้านคิว ต่อปี
ไม่หมายความว่าจากเดิมที่เป็นฝายยางเนี่ยเดิมเนี่ยกักเก็บน้ำเท่าไหร่แล้วก็ถ้าเป็น
สิบเจ็ด สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้าน
เจ็ดจุดเจ็ดล้านพอเป็นฝาย
ครับเพิ่มมาอีกห้า ห้าจุดเจ็ด ล้าน
เพิ่มมาอีก
ก็พยายามเร่งรัดให้ดำเนินการแล้วเสร็จทันฤดูกาลเพาะปลูกหน้า
ทันน้ำนะ
ทันครับ เร่งทั้งวันทั้งคืนเลยครับ ครับ
ไม่ทันก็จบข่าวแล้วเท่าไหร่แล้วเป็นผู้ รับจ้าง เท่าไหร่
ทำเองประมาณ สามถึงสี่ล้าน ครับขี่ข้ามได้
ความกว้างของสะพานสองเมตรห้าสิบ
ใส่ของชาวบ้านนี่ครับ
มอไซค์ได้ไหม
โอ้ใส่ได้แน่นอน ข้ามสะพาน
ครับเดิมเดิมเดิมสภาพเดิมนี่ก่อนสภาพเดิมนี่นี่นี่เก่านี่ยางลูกเก่าเนี่ยสูงสองเมตรสิบสี่ช่อง ช่องละสิบห้าเมตรยี่สิบสี่เซนนะครับสูงเกินตลิ่งขึ้นมาแล้วเนี่ย จะระบายน้ำได้อีกเจ็ดร้อยก็
แต่ว่าคือจะรวมทั้งหมดร้อยหกสิบเศษ
ร้อยหกสิบล้าน ร้อยหกสิบล้านสี่เดือนเก็บน้ำได้สิบหกล้านกว่า นี่คือแม่น้ำยมในเขตตำบลลังนกอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร ที่เห็นนี่คือแม่น้ำยมในเขตบ้านจระเข้ผอมตำบลลังนกอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร